อ่าโอเคนะครับ วันนี้มา Max Deadlift นะครับ วันนี้เอ่อ Max Effort Lower นะครับผมก็เกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับ ก็คือถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ สามารถทักมาได้ใน ไอ จี ผมเลยนะครับ ก็เอ่อปรึกษาฟรีนะครับ เรื่องโปรแกรมไม่ได้ห่วงอะไรนะครับ เพราะว่าผมก็เอาของคนอื่นมาอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็เอ่ออันนี้อันนี้เอ่อ warm up last warm up นะครับเป็น สองร้อยห้าสิบ กิโลเอ้ยสองร้อยสี่สิบ กิโลขออภัยฮะก็ชิลฮะชิลมากนะครับ ก็วันนั้นรู้สึกว่าแรงมาดีมากเลยนะครับผม แรงเยอะมาก ก็เลยลอง สองร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ ดูไปกัน
We'll see. I'm gonna try to do one by one. I'm gonna do try to do like the maybe two or three first round, just only one, and then if I feel better, I
นะครับ ก็เอ่อเป้าหมายก็ตรงตามเป้าหมายนะครับ สองร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ อันนี้ก็เอ่อผมลง ไอ จี เฉยๆนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูนะ แล้วก็ max เสร็จนะครับ เอ่อจริงๆก็ max เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ สองร้อยห้าสิบห้า กิโลนะครับ ผมยกไม่ขึ้นนะครับผม ก็ max เสร็จนะครับ ผมก็เออรู้สึกแรงเหลือนิดนึง ผมก็เลย squat สักหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะ ก็เอ่อมี Good Morning นะครับ เล่นเสริมคือ Good Morning นะครับ ก็เล่นไป สองสาม เซตนะครับ ก็เล่นเอ่อจำนวน reps ก็ bodybuilding style ฮะ ก็จะอยู่ประมาณเอ่อแปดถึงยี่สิบห้า ได้เลยนะครับ แล้วแต่คุณจะเลือกเล่นนะครับ ว่าจะเล่นเอ่อ rep range ประมาณไหนนะครับผม ก็ท่าสุดท้ายฮะก็มีเอ่อ leg raise นะครับ แค่นี้นะครับสำหรับ max effort lower ชิลๆนะครับ จริงๆก็ชิลนะครับ เพราะว่าเอ่อพักมาดีนะฮะ ขอบคุณครับ